มา มาค่ะทุกคนหิวมาก มาทุกคนวันนี้เรามากินตำแตงนะคะตำแตงแซลมอน โอ้โห หิวจัดเลยวันนี้ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ อาหารมื้อแรก อาหารมื้อแรกของวันนี้มาทุกคนมานะ วันนี้ก็สารวนอยู่กับการทำเอ่อสปริงโรลนะคะทำปอเปี๊ยะ ถึงเวลากินเราแล้วหิวมากค่ะ วันนี้สี่โมงครึ่งเลย มามาด้านหลังเรามีผู้ชายนอนอยู่เด้อ เด็กวัยกำลังกินกำลังนอนเนาะ มา ใครนอนก็นอนไป เราจะกินแล้ว เราจะกินแล้ว เด้ออืมจริงๆ เวลาค่ำๆไม่อยากจะไลฟ์นะ ไฟแสงไฟที่บ้านไม่พอ <laughs> ที่บ้านเป็นไฟโรแมนติก ไฟสลัวไม่พูดอะไรมากแล้วทุกคนหิว แซลมอนชิ้นใหญ่ๆไลฟ์กลางคืนแล้วไฟไม่สวย คนยิ่งไม่สวยไม่มีไฟ ไฟไม่มีไฟชั่วยิ่งขี้เหร่ไปใหญ่เลย วันนี้แบบว่า มาแบบค่ำ ทั้งวัน วันนี้ไม่ได้กินเลย จะห้าโมงแล้วสี่โมงครึ่งจะห้าโมงเย็นแล้ว หิวจนสั่น แซลมอนชิ้นใหญ่ๆ โอ้กระเด็นกระดอนตำแตง สั่นจริงนะเนี่ยหิวจนสั่นจริง อันนี้พาสลีย์นะคะ อืม อืม มีใครเขากินแบบนี้ไหม ม้วนพาสลีย์เป็นต้นๆเลย อากาศมันครึ้มด้วยเนาะวันนี้แล้วก็ช่วงนี้ ฤดูใบไม้ร่วงจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันมืดไวเนาะ ข้างนอกก็มืดแล้ว <laughs> วันนี้สารวนกับการทำปอเปี๊ยะแล้วก็ทำนู่นทำนี่ เพิ่งจะได้กินมื้อแรกมาทุกคนชิ้นใหญ่ๆ ข้างหลังก็เด็กกำลังกินกำลังนอนเด็กไปกำลังกินกำลังนอนนอนหลับอยู่เนี่ย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย อืม ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อืม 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 แช่น้ำไว้ให้มันซึมเข้าไป ฉ่ำๆ ฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ อืม ชิ้นมะนาว เดี๋ยว จับใส่ปากอีก <laughs> โดนหลายรอบแล้ว อ่ะ มา ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นเบ้งนี้มาปิดท้ายรายการกัน ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นี่ เป็นคนหรือเป็นหมีเนี่ย เป็นหมีหรือเปล่าเนี่ยกินปลาชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มาทุกคน อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย